ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า พัทยาแล้ว
จบ
<laughs> ไม่ใช่ จะบอกว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไป พัทยานะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะถึงแล้ว วันนี้ ฝนไม่ตกนะคะ อากาศปลอดโปร่งมากเลย เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีน คุณบีนะครับ อยู่ข้างๆทางด่วนนี่แหละ แล้วก็จะแวะไปดูร้าน หน่อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพัทยาเดี๋ยววันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเขาจะเปิดเมืองแล้ว ชื่อคอนเซปต์เขาคือ Pattaya Move On นะครับ ก็รอดูว่านักท่องเที่ยวจะมีเข้ามาบ้างไหม สถานการณ์จะเป็นยังไง ร้านจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้พัทยาก็ดูเงียบมากแล้วครับ ขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ โอ้โห เสาร์อาทิตย์นี้รถติดมากนะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งกันมาได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตกเย็น จะไปปั่นจักรยานที่ริมหาดยินยอมนะครับ ไป เทส GoPro เก้า กับ GoPro สิบ นะครับ ว่า คุณภาพเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้จองที่พักไว้นะคะ คิดว่า walk in เข้าไปก็ น่าจะมีนะคะ เพราะว่า ห้องว่างน่าจะ เยอะอยู่พอสมควรเนาะ
คาดว่าจะนอนที่ไหนเนี่ย
ก็ตรงไหนว่างก็นอนตรงนั้นแหละ
เราต้องไปชิดขวา เดี๋ยวเราต้องยูเทิร์น ก่อนถึงสามแยกพัทยานะครับ เราก็ยูเทิร์น เหมือนกำลังจะกลับไปกรุงเทพใหม่นะครับ ร้านขนมจีนจะอยู่ด้านซ้ายมือ
ที่ ครั้งนี้มาไม่ได้จองนะคะ เพราะเราว่ามีธุระทำ เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกินเวลาเช็คอิน ก็น่าจะเช็คอินช่วงบ่ายสามบ่ายสี่เลยละมั้ง
ข้างหน้านี่มีปลาโลมากับช้าง ยูเทิร์นปุ๊บชิดซ้ายเลยนะครับ วันนี้ร้านขนมจีนก็คนน่าจะเยอะนะครับ
เฮ้ย ร้านเปิด เขาให้นั่งกินได้แล้ว
อืม ก็หาโต๊ะ ริมชายแดน
ที่นี่นะคะจะ มีหลายน้ำยามากเลย เป็นน้ำยาปูที่เด็ดๆนะคะ แล้วก็มีน้ำยากะทิ น้ำยาป่า แกงไตปลา น้ำ พริก น้ำเงี้ยว แกงเขียวหวาน แล้วก็กินคู่กับไก่ทอดใบเตยนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรา วันนี้จะกินอะไรกันดี กินน้ำยาอะไรกันดี ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารมาแล้วนะคะ เราได้สั่งไก่ทอด ใบเตย แล้วก็ น้ำยาปูนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาปู ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำยากะทิ มีตีนไก่กับลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ไปตักผักมานิดหน่อย ที่นี่ก็จะมีบริการน้ำแข็งฟรีกับผักฟรีเติมได้นะคะ ไปเรามาเริ่ม
เดี๋ยวสั่งของให้หมอเลยดีกว่า
สั่งของให้หมอเลย หมอ เดี๋ยวเราจะสั่ง ขนมจีนไปฝากหมอด้วยนะคะ
แล้วก็กะทิสองชุด
ค่ะ
แล้วก็ไก่ทอดสองชุด
จ้ะ
แค่เนี้ยครับกลับบ้าน
พักหนูยิบให้พี่ยิบเอง
ครับหยิบให้เลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ นี่เป็น น้ำยากะทินะคะ อร่อยอร่อย
อันนี้ร้านขนมจีนคุณบีนะครับ วันนี้คนน้อย ประมาณ ตอนนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วด้วยแหละ คนน่าจะกินเสร็จกันไปแล้วนะครับ เอาขนมจีนอร่อยไหม อือหือผักแหลมมากเลย เอา
อร่อย มีนิกสั่งน้ำยากะทิมา ดูดิ
ตอนนี้เราอยู่ตรงพัทยาสายสองนะครับ ก็เงียบมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าคนเร่ร่อนคนรออาหารจะ เยอะนะครับ ด้านขวามือก็ร้านนวด หมอก็นั่งรอคิวกันไปนะครับ ลูกค้าน้อย เมื่อก่อนร้านนี้ก็เป็นร้านดังนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยังพอมีคนอยู่บ้างนะครับ แต่หลายร้านนี้ อย่างฝั่งนี้นี่ก็ปิด ปิดสังกะสีเลย เซเว่นก็ไม่มีคน ก็รอลุ้นว่าตุลานี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โกโปรเก้านะ เอ้ย โกโปรสิบนะครับ เร็วมาก กดปุ๊บติดปั๊บ กดปั๊บติดปุ๊บ กดปุ๊บปุ๊บติดปั๊บปั๊บ อันนี้เป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ก็ยังเปิดทำการอยู่ แต่ก็ลูกค้าน้อยมาก นี่นะครับ ประติมากรรมเสาไฟประเทศไทย พัทยานี้เมืองแห่งการติดป้ายให้เช่านะครับ ให้เช่ากันทั้งเมืองเลย ตรงนี้เป็นแยกพัทยากลาง เรากำลังจะไปตลาดลานโพนาเกลือนะครับถึงแล้วนะครับ หาดพัทยา ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่บ้าง แบบบางตานะครับ มีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแบบบางตา ก็มีคนอยู่นะเนี่ย เขามาเล่นเซิร์ฟบอร์ดกัน โอ้โห นักท่องเที่ยวไทยเยอะนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนนะครับ มีแต่รถทั้งนั้นเลย เออ คนเยอะเหมือนกัน นี่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือเปล่าเนี่ย
จีน
ดูทรงไม่เหมือนคนไทยเลย ว้าวว้าว นี่มีว่าวด้วยนะ ว่าว ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ หาดพัทยา ก็ตอนนี้นะครับ เนี่ยผมอยากให้หาดพัทยาน่ะเขาจอดรถริมทางแบบนี้ได้นี่แหละ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเขาไม่ให้จอดนะครับ แล้วมันทำให้การท่องเที่ยวมันดูไม่ค่อยคึกคักนะครับ การที่จอดรถได้เขาก็มาเที่ยวหาดได้ง่ายขึ้นนะครับ
เนี่ยเขาเป็นคนข้าง
ถ้าเมืองเปิดแล้วก็อยากให้จอดรถได้นะครับ มันดูอารมณ์แบบน่าท่องเที่ยวมากกว่า ไม่มีรถเลยนะครับ อันนี้คึกคืนกว่าตอนที่ปิดโควิดรอบแรกนะครับ ปิดโควิดรอบแรกนี้ เมืองร้างของจริงนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีคนมีอะไรเข้ามาเยอะมากแล้ว
น่าจะได้รับวัคซีน แบบ
นู่นน่ะไกลๆ
ตรงนี้ก็ถึง Walking Street แล้วนะคะ ก็คือร้านเหล้ายังไม่เปิด ก็ปิดไปเยอะเพราะว่าอันนี้จะเป็น ธุรกิจแบบยัง รัฐบาลยังไม่ให้เปิดใช่ไหม เขายังไม่คลายหรอก
ใช่ใช่นี่ไงข้างหน้าเนี่ยที่เป็น
เนี่ยข้างหน้าตรงไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหน้านะครับที่เบิร์ดเนี่ยเนี่ยที่ไฟไหม้ที่ออกข่าวนะครับตรงเนี้ยข้างบนนะครับเขาบอกว่าเก็บ
อ๋อ
เปิดแอร์เก็บเหล้าหรือเปล่าก็เลยไฟไหม้นะครับข้างบน
แต่ดีนะที่ไม่ได้ลามเยอะอะ ควบคุมได้ทัน
คนเยอะมากเลยครับตอนนี้ น่าจะเป็นจุดที่คนเยอะอันดับต้นๆของพัทยาเลย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหา Pattaya นะคะ หน้าโรงแรมดุสิตธานีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเลยค่ะ ริมหาดนะคะ ก็วันนี้ยังเช้าอยู่นะคะ มันก็ยังไม่ค่อยร้อนมาก ก็มาเดินสูดอากาศ อันนี้บรรยากาศบริเวณโดยรอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Holiday Inn ค่ะ มีขายว่าว ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ส่วนตรงจุดนั้นนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือข้ามไปเกาะล้านนะคะ วันนี้ที่เกาะล้านคนก็น่าจะเยอะเหมือนกันแหละ เพราะว่าผ่านมาเห็นรถรอขึ้นเรืออยู่พอสมควรนะคะ หวังว่าต้นตุลานี้สถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะคะ เริ่มให้นักท่องเที่ยวเข้ามา นิกได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ รอกระตุ้นเข็มสาม ขอให้มันผ่านไปได้นะคะ ธุรกิจเศรษฐกิจจะได้เดินหน้าต่อไปนะคะ ดูแล้วก็มีการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอยู่นะคะ เท่าที่เดินมาก็ยังอยู่ในมาตรการของรัฐอยู่อะค่ะ ว่าสวมหน้ากากที่ Pattaya ก็ปฏิบัติตามอยู่ แต่ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไร้บ้านก็จะมีตามจุดอยู่อะนะคะ รอทาง Pattaya แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ คนไร้บ้านยังมีตามตามท้องถนนยังมีเยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fat Coco นะคะ อยู่ตรงหน้าโรงแรม เอ วัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Fat Coco นะคะ ตอนนี้มันจะมีคาเฟ่เปิดใหม่แถว Pattaya ซอยสามนะคะ ก็ตรงด้านด้านซอยสามเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงแรม เอ วัน เอ วัน ที่เป็นโรงแรมที่มีรูปเรือค่ะ แล้วทีเนี้ยด้านหน้ามันจะเป็นพื้นที่ของร้านคาเฟ่เป็น Fat Coco นะคะ ตอนนี้บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นค่ะ แล้วก็ที่ร้านนะคะก็จะตกแต่งด้วยต้นกระบองเพชรนะคะ ก็จะมีแบบเนี้ยทุกโต๊ะเลย อันนี้จะเป็นโซนด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบโซฟา เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ก็จะมีสองโซนใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบน อันนี้เป็น อ่า เป็นโซฟา แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นกระบองเพชร ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโต๊ะที่มองเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ได้ทำการสั่งพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ แล้วก็ซีซ่าสลัดหมู เราก็ไปถ่ายรูปเก็บภาพด้านหน้ามาแล้วนะ มุมฮิตๆก็จะมีมุมตรงบันได มีป้ายที่เดินเข้ามาด้านหน้าค่ะ ที่นี่ก็บริการดีเหมือนกันนะคะ เขาก็เดินมาบอกเราว่าพิซซ่าเนี่ย มันต้องรอ สามสิบ นาที เราอ่ะมาเร็วกว่านะคะ แต่ร้านอ่ะมันเปิดตั้งแต่ แปดโมง แต่ด้านครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าเปิด สิบเอ็ด โมง โต๊ะว่างตั้งหลายโต๊ะนะคะ แต่เราเลือกแบบมาโต๊ะสุดท้ายเลย เพราะว่ามันเงียบสงบดี เช้าๆก็คนจะยังไม่เยอะนะคะ เป็นส่วนตัวดี ก่อนที่เราจะมาพัทยานะคะ เราก็เตรียมกระบะทรายให้น้องแมวนะคะ สองตัว ก็คือเตรียมกระบะไว้ สี่กระบะ แล้วก็ข้าวไว้อีกสาม สามถาดนะคะ แล้วก็น้ำไว้อีกสอง ก็คือแบบ อยู่ได้หนึ่งวันนะคะ สำหรับอยู่ได้หนึ่งวันแต่เกินด้วย เกินหนึ่งวันก็เผื่อๆไว้ ก็โดยปกตินิสัยของแมวนะคะ ก็คือนอนเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยแบบ ให้อยู่บ้าน ให้น้องอยู่บ้านได้นะ อันนี้ชื่อน้องติ่มซำนะคะ ตัวนี้ชื่อเอลล่า ก็จะ เอลล่าก็จะ <laughs> หน้าแบบบูดๆหน่อย ส่วนติ่มนะคะ ก็จะซิ่งๆหน่อย ก็เรียกว่าติ่มซิ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็เข้ากันได้แล้ว สองตัวนี้ มาแรกๆนะคะ เอลล่าขู่แบบ ขู่แบบหนักมาก พอจับอาบน้ำนะคะ เขาก็เริ่มแบบ เหมือนจะเป็นกลิ่นเดียวกัน ก็เลยแบบเข้ากันได้ ก็คือ เนี่ยค่ะ นอนใกล้กันได้ นอนใกล้กันได้ ดูหน้า อันนี้ก็จะเป็นติ่มนะคะ นอนอยู่
อันนี้เราสั่งซีซ่าสลัดกับพิซซ่ามานะครับ ก็หมู พูดถึงเรื่องหมูก่อนเลย หมูอันนี้นะครับ ก็รสชาติอร่อยสไตล์คนไทยเลย อันนี้ชอบนะครับ หมูอันนี้อร่อย หมู เอ่อ ไม่ได้นุ่มมากนะครับ แต่ก็ เคี้ยวไม่ได้ยาก อร่อย แนะนำหมู หมูอร่อย แล้วก็เป็นผักสลัดปกติ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสลัดที่อร่อยมากนะครับที่นี่ พิซซ่าเตาถ่านนะครับ รอครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเรามาเร็วกว่าปกติ อันนี้เป็นหน้าหน้าอะไรเนี่ย ฮาวายเอียนเหรอ
หน้าวาฮาวาเอียน
แต่ทำไมมันเป็นไก่อ่ะ
ไหนไก่ ก็ฮาวาเอียนมี
เนี่ย เนี่ยเนื้อไก่
มีไก่ มีหัวหอม มีสับปะรด ถ้ามีสับปะรดก็คือฮาวาเอียนแหละ แล้วก็มีชีส
เอาเหรอ
ดูน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เขาอบด้วยเตาถ่านนะคะ ขอบยังแบบ ไม่ไหม้เลย เป็นพิซซ่าเตาถ่าน
แป้ง บางกรอบโหบางเฉียบแป้งบางเฉียบ
เป็นแป้งบางนะคะ เดี๋ยวเราลองมา กินกันเลยดีกว่าค่ะ
พิซซ่าแป้งบางมากนะครับ จริงๆพิซซ่าเขาก็รสชาติดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมากเขาโรยอาริกาโน่มาเรียบร้อยแล้ว โดยรวมแล้วอร่อยนะครับเห็นถาดใหญ่แบบเนี้ยตอนแรกก็ คิดว่าจะกินไม่หมดแต่ดูจากแป้งบางครับก็น่าจะกินสบายๆ